สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมา พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระ นะครับวันนี้ก็จะ นำข้อมูลนะครับมาถือว่ามาวิเคราะห์นะครับเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเจ้าน้ำพองนะครับผมซึ่ง เซียนที่อันตรายนะครับจ้องจะเล่นงานอยู่นะครับผมตัวนี้นะ ก็เลยเอามานะครับให้พี่น้องดูนะครับซึ่งเจ้าน้ำพองนี่เป็นนกเฉลยของเจ้าสองนะครับพี่น้องครับ อ่า ก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับพี่น้องครับปี สามสี่ เดือนนี่แหละพี่น้องครับ อ่า ก็ยังไม่ได้ฝึกนะครับก็ต้องรออีกนกเพิ่งถ่ายขนนะครับนกเพิ่งถ่ายขนกำลังจะจะขึ้นเต็มนะครับนะแต่ยังไม่สุดแล้วครับเนาะทีนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องอุจจาระนะครับอุจจาระ นะครับของนกนะครับที่ ผมสังเกตนะครับ นี่มีอยู่สองตัวแล้วครับที่เป็นอุจจาระแบบนี้นะครับผม คือมันจะอุจจาระไม่เป็นก้อนนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบเหลวๆนะครับถ่ายเหลวๆนะครับแล้วก็ จะมีอยู่สองตัวเท่านั้นนะครับที่พี่ที่มันเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็น นกตัวที่ต่อมาได้ก็คือเจ้าสองครับเจ้าสองก็จะอุจจาระเป็นแบบนี้แหละครับ นะเป็นเหลวๆเป็นก้อนยาวๆอย่างเงี้ยนะครับไม่เป็นก้อนมนกลม นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แหละนะครับที่ ท่านเห็นนะครับก็คือ ตัวนี้เลยนะครับเจ้าน้ำพอง นะครับ ที่ผมไปกับพ่อบัตรนะครับพี่น้องครับจำได้ไหมที่ผมไปกับพ่อบัตรแล้วผมได้สองตัว นะครับคู่กับเจ้าลายคอพังนะนะครับแต่ว่าเจ้าลายคอพังผมปล่อยไปแล้วนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วเพราะว่าเสียงมันเล็กเกินนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นนกเสียงกลางลงมานะครับ เนาะ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ครับนกที่อุจจาระแบบเนี้ยนะครับ ผมว่ามัน มันเป็นต่อนะครับมันขึ้นเร็วนะครับนกมัน คือเลี้ยงไว้ได้เลยนะครับถ้าอุจจาระเป็นแบบเนี้ย นะครับนะ เป็นอีกประเภทหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนกที่อุจจาระ อ่า ส่วนมากเลยก็จะเป็นก้อนมนกลมใช่ไหมครับก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ นั่นนะครับแล้วแต่ตัวของมันนะครับแต่อุจจาระนะครับที่เป็น อ่าเป็นแบบนี้นะครับเหมือนบ้านผมจะเรียกว่านกเป็นอ่าขี้ไก่ปูนะครับขี้ไก่นวดนี่แหละนะครับที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับบางท่านก็บอกว่าอ่ามันจะเป็นนก ที่เลี้ยงง่ายนะครับเนาะสำหรับนก ขี้ไก่ปูหรือขี้ไก่นวดนี่แหละนะครับแต่ว่าผมผมเห็นสองตัวแล้วนะครับ อ่าก็คือเจ้าสองนะครับแล้วก็เจ้าน้ำพองผมนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับที่ ผมตั้งใจว่าผมจะทำนกต่อนะครับเพราะว่ามันเป็นโทนเสียงกลางนะครับพี่น้องครับ อ่าเสียงกลาง เสียงกลางลงมานะครับเสียงไม่ถึงเจ้าสองหรอกนะครับอ่าแต่ก็ ถามว่าหองไหมก็ต้องรอดูนะครับน่าจะอยู่โทนหองอยู่ นะครับไม่ใช่โทนมนกลมนะครับ นะสำหรับนกตัวนี้นะครับผมก็ คิดว่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับสำหรับนกตัวนี้เนาะ อ่าก็ลองไป พิเคราะห์นะครับพิจารณาลองดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ อุจจาระแบบนี้นะครับผมว่าเป็นนกที่ เลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายแน่นอนนะครับตามที่เซียนรุ่นเก่านะครับได้บอกบอกมาว่านกอุจจาระแบบนี้เป็นนกที่เลี้ยงง่ายแต่บางท่านก็ ตีใส่นะครับเป็นนก ตัวเมียก็ได้นะครับตรงนี้เนาะก็แล้วแต่สูตรนะครับผมนะแต่ว่านกตัวนี้คือผมได้ยินนะครับแน่นอนครูอะไรนะครับอยู่บ้านก็ขันก็อะไรปกตินะครับยิ่งตอนเช้าๆนี่ยิ่งแบบ จัดจ้านนะครับเพราะว่าขนมันเริ่มสุดแล้วนะครับผมอัดกับเจ้าขากุ้งทุกวันนะครับนกอ่ะ แต่ยังไม่ปล่อยคารมนะครับก็จะเรียกไปตาม สไตล์ เนิบ คือธรรมดานะครับยังไม่มีขัดมีหนุนนะครับเพราะว่านกบางตัวมันก็ยังไม่ปล่อยคารมนะครับ นะมันก็ต้องรอ ก่อนนะครับให้มัน เกณฑ์จัดนะขึ้นก่อนนะครับผม อันนี้คือ นก เจ้าน้ำพองนะครับผมที่ ต่อได้วันนั้นสองตัวก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่านกท่านที่เป็นแบบอุจจาระแบบนี้นะครับไม่เป็นก้อนนะครับแต่เป็นแบบ ละเอียดเหลวแบบก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบ แบบอ่านกของผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าของผมก็มีแค่สองตัวเท่านั้น นะครับก็คือมีเจ้าน้ำพองแล้วก็เจ้าสอง นะครับลองไป ทดสอบลองดูแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงก็คงจะจะไล่นะครับจะไล่ให้พี่น้องดูแน่นอนนะครับนกตัวนี้ กำลังขึ้นครับดูขา นะครับสังเกตดูแข้งครับผม เนี่ยครับเวลาอุจจาระออกมาก็จะเป็น เป็นอ่าไม่เป็นก้อนนะครับเป็นเป็น เหมือนอ่านั่นแหละครับเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเป็น ไม่เป็นก้อนกลมเป็นก้อนใหญ่ๆเนาะ ก็ลองไป วิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับพี่น้องครับว่า นั่นแน่หรือเปล่านะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเปิดประเด็นนะครับนะ อุจจาระมันมีหลายแบบนะครับมีทั้งแบบ ก้อนเล็กนะครับก้อนมนกลมเล็กก้อนมนกลมใหญ่นะครับแล้วก็เป็นนก ที่เป็นอุจจาระที่เป็นขี้ไก่นวด นะครับแบบนี้แหละนะครับหรือขี้ไก่โปบ้านผมเนี่ย นะครับแต่ผม ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดตรงนี้หรอกนะครับแต่พอมาเห็นเจ้าสองแล้วก็นกตัวนี้นะครับรู้สึกว่าเออ นะครับมันขึ้นดีนะครับมันขึ้นเร็วเลี้ยงง่าย นะครับแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวขึ้นนะครับจะไม่เหมือนตัวที่เป็นพวก อุจจาระที่มันเป็นแบบแตกกระจายแบบไม่เป็นก้อนนะนะครับพวกนั้นก็คือแบบ เลี้ยงไม่ขึ้นเลยนะครับเลี้ยงไม่ขึ้นเลย นะครับสำหรับ นกเนาะก็ ต้องวิเคราะห์กันต่อไปครับพี่น้องครับถือว่ามาเปิดประเด็นแล้วกันนะครับถามว่ามันจะใช้ได้ อ่า อย่างที่ผมบอกหรือเปล่ามันก็อาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าเน้นจุดหลักจุดใหญ่ละกันนะครับว่า ท่านไปวิเคราะห์แล้วมันเป็นยังไงนะครับสำหรับ นกที่อุจจาระนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแรงใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยเราท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ